บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่านนะครับ FC ไปนะครับ ย่างลงห้วยนะครับ FC นะ ย่างลงห้วย ไปยามเบิ่งตุ่มกบเฮานะครับ เช้านี้นะครับ เมื่อคืนนี้ไปยามอยู่นะครับผม FC บ่ได้กบจักตัวนะครับ FC นะ เลยโอ้ จักเป็นหยังนะครับผม เมื่อคืนกบบ่เข้าจักตัว กบมีครับ ตอนบ่เข้าตุ่มเฮานะครับผม แล้วเช้านี้เบิ่งนะครับผม ถ้าบ่มีเช้านี้ก็แสดงว่าน่าจะฝนตกแล้วก็กบบ่กินเหยื่อแล้วนะครับผม มาแลง มาลุ้น มาลุ้นมาแยงนำกันนะครับผม FC เช้านี้นะครับ เขาว่างอกดีนะครับผม เขางอกเขียว เริ่มเขียวแล้วนะครับ FC นะ เอ้ย ยกเขาขึ้นมาเลยเส บอกบ่ให้มา ไปมานำ ยังแล่นมาหาอยู่ FC นะ มาก็บ่ได้ คือซอยอย่างเดียว คือซอยเป็นหมู่นะครับ นอกนั้นก็บ่ได้ซอยหยังนะครับ มีสร้างความเสียหาย <laughs> เออ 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 หยิบไป เออ สบายใจแล้ว เนี่ยงอกเต็มที่นะ FC นะ เริ่มเขียวให้เห็นแล้วนะครับผม FC เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนแล้วก็น่าจะเบาบาง น่าจะหมดแล้วครับ บ่ส่งบัดนี้ เมฆเริ่มห่างๆ แล้วนะครับผม FC นะ นี่เริ่มเขียวเต็มพื้นที่แล้วนะครับ FC นะ เออ เจ๋วๆ นี่นะครับผม ต่อไปถ่าให้ยาว ยาวอีกหน่อยครับ เขายาวอีกหน่อยก็สิเอาน้ำ ผู้รับน้ำจากห้วยเทิงครับผม ปล่อยเข้ามาไฮ่นาเฮานะครับผม ให้น้ำคลุมพวกหญ้าครับ หญ้าก็เริ่มขึ้นตามหลังเขาขึ้นมาแล้วนะครับผม FC ตัวแรกมิดไส้ม้อย โอ้ FC นะ บ่คือแล้วนะครับผม แมลงสงสัยพักนะครับ หากินเรื่องกบนี่ แมลงนะครับ ตัวสองมองมันไกลๆ คือสิเงียบ บ่มีหยังเต้นในตุ่มกบเฮานะครับ น่าจะ ขอได้คำเดียวคือมิดไส้ม้อยนะครับผม FC ไม่น่าเชื่อ FC นะ เช้านี้สามตัวแล้วได้ปูตัวหนึ่งครับผม ยามตุ่มกบสามตัวได้ปูตัวหนึ่ง มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเตือนตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับผม บ่มีกบ กบมีครับ แต่ว่ามันบ่เข้าตุ่มเฮานะครับผม FC นะ อันนี้ก็บ่คือนะ เบิ่งไกลๆ ก็ฮู้ว่าไม่คือ มิดซอยม้อยเช้านี้ เช้านี้มิดซอยม้อย เอฟซีนะ ไม่มีอะไรจริงๆ เลย นี่ปลา โอ้ย เอา ในมีอะไรผิดปกติบางอย่างทางเทคนิคเลยนี่ ดักกบได้ปู มื้อนี้ปูสองตัวแล้ว หลังจากฝนตกแล้วมัน กบบ่เข้าตุ่มหน่อยพี่ เอาเข้าไป เหลือสองตัวสุดท้ายนะครับผม เอฟซี ไป มา ไป เดินทาง เงียบกริบ เอฟซี เช้านี้นะครับ เอฟซี ตั้งเป้าไว้หลายโพด จะขายยัง เอฟซี โอ้ วันนี้ได้ปูครับ ปูเข้าเกือบทุกตัว เอฟซี นี่ก็ปูเหมือนกันนี่ ดักกบได้ปู เอาเข้าไป แปลกมากๆ เลยวันนี้นะครับผม เป็นเพราะตั้งเป้าไว้หลายบ่ อยากขายยัง เอฟซี นะ โอ้ มาได้นี่พักเรื่องกบนะครับผม เอฟซี อ่ะ โอเค มายังครับผม เช้านี้บ่ได้จักตัว เอฟซี มิดซอยม้อยนะครับผม ขอบคุณการรับชมนะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะที่นะ รอครับ สวัสดีครับ